แม่ไอ้ดามา
โอ้ยซอมบี้เนาะซอมบี้
ไม่ผิดทาง
ฆ่ามัน มืดแล้วหนี เราต้องหนีกันแล้วเมื่อไหร่มึงจะมาเพื่อน มืด
ไม่รู้
มันเป็นในเรื่องกูไงอ้าวผี เฮ้ยขอบคุณครับ คือเอาจริงนะเล่นไม่เป็นแล้วกูลืมกดเลยเล่นวะอ๋อกด E คือเตะ
โอ้ยมืดมองไม่เห็น
เฮ้ยมีนมันจะมืดแล้ว ตามมา
โอ้ย
มีเร็ว มืด ชิบหายแล้ว นั่งไงวะ เอ้า เฮ้ย ทำไมกูอยู่ตรงนี้อ้อยอ้อยไฟไหม้
อ่า
ไงอ่ะ
เฮ้ยเปิดไฟ
กดนั่งยังไง
เปิดไฟฉายไงวะ
กดนั่งยังไงอ่ะเธอกดนั่งยังไง
มัน skip เนื้อเรื่องไม่ได้เหรอพี่
น่าจะ
กด C กด
control ป่ะ
C กด C ทุกคน ทำไมต้องเป็นเน็ตกูด้วยวะเริ่มต้นใหม่ที่เซิร์ฟมึงได้ปะ
โอ้ยเฮียลงมา
โอ้อ่า
มืดแล้วเปิดไฟฉายไงวะ
ไฟฉายเหรอ
กดทีกดที อุ้ยของของในเซิร์ฟมึงนี่หว่าโดก่อนโดก่อนโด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 
เอ้ย เฮ้ยเคี้ยใครวะเนี่ย
มองไม่เห็นเฮียอะไรเลย
โดโดโด
กดทีมีนกดที อันนี้คือแบบว่า
ดี
ไม่ได้เล่นนานจัดจำไม่ได้ เฮ้ยเราต้องไปกันตรงไหนอะ
กดทีเหรอ
กู เฮ้ยเราต้อง
เอ้ยมึง
ไป
มึงเป็นหัวหน้าเผ่ามึงต้องนำดิไอ้เหี้ย
มานี่มานี่
กูจะไปนำมึงได้ยังไง
อ้าไฟไหม้ ไอ้ผีเต็มเลย อย่าโดนลูกธนูกู เขียนครับใหม่
มีธนูด้วยเหรอทำไมเขาไม่เห็นมีธนูเลยอะ
อันนี้คือเล่นค้างไว้ดิเราเล่นเริ่มเล่นใหม่กันปะดีไหม
อือหือสุดยอดไปเลย
อุ้ย ผีซอมบี้ผีแบบส่องไฟ
อืม
ข้างหน้าเรามีผี
อืมขอบคุณมากนะเพื่อน สุดยอดเลย อืม
กูจะให้มึงตายข้าง
อิ่มอิ่ม
ถ้าพี่เจอ
ทาง
เจอพวก Volatile ก็พูดได้คำเดียวว่าโดน
เนี่ยข้างหน้ามันมี หลอดไฟ
ไปดิไปดิ
เดี๋ยวกูจะมากันทุกคน
อิช
แนวบ้านที่เราต้องไปอ่ะ
อิช
คือปลอดภัย
ชุดกูเป็นชุดอะไรวะเพื่อน
เนี่ยกูก็ไม่รู้ดิมึงเป็นชุดชุดเจมส์บอนด์มั้งชุดแบบดีๆเท่ๆ
เยสเคกูอย่างเท่เลย
อ้าข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันไม่ได้มาเลย
อ้า เฮ้ยมีนไปไหนมีนอยู่ข้างบนอยู่เลย เอ้า
กำลังหาไอ้นี่อะไรนะ
เออมานี่ไปไหน
มันตอนมืดนะทุกคน
กำลังจะปรับไอ้นี่อะไรนะ
ตั้งค่า
ปรับแสงอยากได้ความสว่างมากกว่านี้
คือเคยเคยเล่นมาสักพักนึงแล้วแต่ว่าเนื้อเรื่องแค่ผ่านไปแค่อ้ากูโดนแน่ๆเลย <laughs> ข้างหน้า ดูในแมปดิ
หายละ
อย่าให้เห็นในขาดนะเว้ยมึงตายนะเว้ยบอกเลยกู
ไม่ตายกูเก่ง กูเทพพอ
ไม่ยุ่งกู
อุ๊ยนี่มันบ้านสุดเทพ
ไม่รู้ว่ากูขึ้นข้างบนก่อนขึ้นไงวะ กูไม่ขึ้นไงกูกูขึ้นแป๊บแป๊บนึงอะ
โอ้
ไอ้เหี้ยมาเล่นครั้งแรกก็กูอย่างกังเลย My God รู้สึกกังวะ
เฮ้ยหนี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 
เท่าไหร่ครับ
คือเออ
เออหนีหนีหนีขึ้นข้างบนปีนปีน
เอ้ย
ปีนมางี้เธอ
เขาโดนแดกแล้ว
หายละ
ฮะตายเลยเหรอ
มันเตะกดอะไรนะ
เฮ้ยมีนอยู่ข้างล่าง กูจิบปืนยังไงวะเนี่ย เริ่มใหม่ไหมทุกคนเริ่มใหม่กันเนาะ กูกูกูไม่รู้เหมือนกันเว้ย
เหี้ยเพื่อนกูแม่ง <laughs>
เพื่อน
ลงมาช่วยลงมาช่วยกูก่อนงั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
เธอฆ่าตัวตายเลย
อ้าว อ้าว มันก็เหี้ยเกินอย่ามายุ่งกู
เนี่ย กูต้องไปเล่นในโหมดแคมเปญใช่ไหม เล่นใหม่แล้วก็เชิญทุกคนเข้าห้องใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Dying Light นะครับผม ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องเกมนี้แล้วก็
ไอ้เหี้ยผีเต็มเลย
คุณเปลี่ยนช่องเลยก็ได้ครับ
ไม่ลงไปได้เลยเหรอ เหี้ยโหดเกิน
ไม่ลงไงเราก็ยืนอยู่ข้าง
ไอ้กูอยากเปลี่ยนเสื้อเอาจริงแล้วกูอยากเปลี่ยนเสื้อเว้ย
ๆเพื่ออะไรเพื่อน
มีมึงอะใส่เสื้อตัวอื่นอยู่คนเดียวอ้าวมีคนตกอะ อยู่กับกู ไอ้ผีไอ้ผีอุ้ยเหนื่อยเลยแม่งเลย
อืม หาของก่อน
เอาจริงนะมุมกล้องแบบเมานิดนึง
เอาขึ้นไม่ได้
ใช่
อ้า กูเตะผีไม่ได้ไงวะ ไป
เฮ้ย
ไปไหนกันนะเราต้องไปหาจุดสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ใช่
มา มาดิครับ อี อีเหนื่อยนะ นี่แน่ โอ้พระเจ้ากูเหนื่อยแทนละกูเหนื่อยแทนผู้เล่น
โดโดดีโดดีโด
หรือว่าจริงๆแล้วบางที
อุ้ยทำไมหน้ามืดอ่ะ
เราเหนื่อยไงเราก็เลยหน้ามืด
รถวิ่งไปไหนวะ
อยู่หลังรถตู้เลย วิ่งแงะไม่ได้เพราะว่าต้องการล็อกพิก
เขาเรียกอะไร เรายังกากเกินไปไง
ใช่กากจริง
โอ้ ตก
เออนี่นะ
ข้างในตึกน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ผีแม่งเยอะจัด
เหนื่อย เหนื่อยมากเลย
มีใช่
โอ้ที่นี่ที่ไหนอะทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะโอ้โอ้รู้สึกเมาแล้วเกินกู
ไม่ได้เล่นนานแล้วมันเมาอะ
เออจริง
อุ้ยศพ
เธอรูดศพได้ไหม?
ไม่ได้เอาได้ได้
อ๋องั้นแสดงว่าของไม่ทะ
ไอ้ไอ้
ไอ้ ไม่นี่กัน
ไม่ทับกัน
ใช่เฮ้ยข้างบนมันมีรูป
ไม่แย่งกัน
รูปตีนด้วย มันคืออะไรอะ?
มันคือการแข่งวิ่งเพื่อน
อ๋อ งั้นไม่เอาอะ ไม่เก่ง เฮ้ย ในบ้านมีของด้วยเพื่อน
เข้าไงวะ
เอ้า
มัวอะไรตอนนี้กูขึ้นยับเลยนี่กูเข้ามาในบ้านได้แล้วล่ะทุกคน
ยังไงวะ อ๋อ ฝั่งนู้น
เฮ้ยมีผีด้วยเฮียตอนแรกกูก็นึกว่าคนโอ้ว้าว
คือยังไงอะ
นี่ ๆ เธอบ้านหลังนี้ หลังนี้ ๆ โดดขึ้นฝั่งนี้เธอ ฝั่งเนี้ย
ไหนวะเธออยู่ไหน
ๆ นี่ ๆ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  บ้านตรงนี้เธอ ไม่ใช่ เดินกลับมา เนี่ย ๆ ๆ เห็นไหมเนี่ย เขาโดดอยู่เนี่ย หันหลังมา หันหลังมา
กูแม่งโคตรกาก
เนี่ย ๆ
อ๋อ
ไปผีบ้า
กระโดดขึ้นไงวะ
มางี้ ๆ โดดขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
ข้างในก็ได้ ข้างบนอีก
นี่นะ
นี่ ๆ
เปลี่ยนอาวุธพังแล้ว
นั่นแหละ แล้วก็ ด วิ่งขึ้นแล้วโดดงี้
โอเค
ใช่ไหม แล้วก็ลงงี้
ใช่มันมันจะมีหน้าต่างให้ให้เข้าอยู่
อ้าว ไม่เห็น ช ไม่ใช่นี่หว่า ไหนวะ
เอา
หน้าต่างไหนวะเพื่อน อ๋อนี่สิ
แล้วนึงกู
เจอแล้ว
ขึ้นไปแป๊บหนึ่งกูกำลังหลอนอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนอะ
โดดขึ้นมาข้างบนเนี่ย แล้วก็หันขวา โดดเข้ามาเลย
อ๋อ มีอะไรให้เก็บไหม
ลงไปเก็บของได้เลยทุกคน
กาแฟเต็มเลย
เออ
อยู่ไหนกันแล้ว
อยู่ข้างอยู่บนหลังคาบ้านเนี้ยเราลงไปที่รถคันสีแดงกันดีกว่าแล้วเราก็จะเดินไปที่แอบลงมาข้างล่างแล้ว
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านที่เรา
เออ
loot ของ
ฮิวยังไงวะ <gasps>
หักข้อมือหรือเปล่า?
คนละเกม
<chuckles> อ้าว ไม่ใช่เหรอ?
เออก็จะเกมนั้นตลอดเลย
หักแล้วมึง
อีช่วยตีโดด้วย
โด้ อยากโด้
เฮ้ยไอผีตัวใหญ่
เอ๊ะ
ซอม ๆ ๆ
นี่แน่ โดนเตะทีนึงนี่นี่แน่นี่แน่
อือ ๆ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 ดิ้นเลย
ไอ้เหี้ย เหมือนเราเป็นแก๊งแบบว่าแก๊งเด็กช่างอ่ะ โดนว่ะโดน รถคันนี้มันโดของได้
เมื่อกี้ไล่กระทืบผี
เฮ้ยมี first aid ด้วย
อ้าวไม่ตายอีกเหรอ นึกว่าไม่ตายเหรอ อืม ไม่ตายเหรอ อืม เตะแม่ง
เตะยังไงอะ
อี อี เธอ กูกระทืบมัน รุมกระทืบมัน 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 เรียบร้อย ๆ ตายแล้ว
กระโดดข้ามรั้วนี้ก็น่าจะได้ละ
บ้านนี้มีปะ
ๆ ใช่
เออแล้วกูตกมาไหน
ตรงนี้เธอ
โต๊ะข้างนี้ปะ
อือ
อ้าวสวัสดีครับทุกคน ก่อนจะคุยกับสไปค์กูดูของก่อนแล้วกันนะ
เคนก่อนอื่นเลยนายทำได้ดีมากเลยข้างนอกนั่นน่ะจากนี้ไปนะถ้าคุณต้องการอะไรแล้วก็นะเรามาหาฉันก่อนก็ได้นะแล้วก็แล้วลองเริ่มต้นมันด้วยนี่ไฟฉาย ยู วี แล้วก็รีโมทคอนโทรลถ้านายเจอกับพวก
มั่นใจได้เลยเหรอ
volunteer นะนายต้องใช้รีโมท ยู วี ส่องเข้าไปในหน้ามันหรือไม่นายก็ล่อมันเข้ากับดักแล้วก็ใช้รีโมทเข้าใจไหม
อืมเข้าใจแล้วล่ะ
เยี่ยมยอดสำหรับข่าวร้ายก็คือไม่ว่านายจะพยายามแค่ไหนนะแต่ภารกิจของเบอร์เคนก็ล้มเหลวไปแล้วล่ะ
เฮ้ยแล้วเขาโอเคไหมอะ
เขายังมีชีวิตอยู่แต่คุณก็ต้องกลับไปที่หอคอยแล้วล่ะเจดได้เรียกหน่วยสอดแนมทั้งหมดที่เข้าไปอ่ะนะและนั่นก็หมายถึงนายสิ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย รถนี่มันปลดล็อกได้ไม่ใช่เหรอเพื่อน
มีกุญแจปะล่ะ
มี ๆ ๆ ดู ด
เปิดเลูย
ผีหน่อยได้ไหมล่ะ เฮ้ย ไม่ต้องนี่หว่า
อ่า
นี่มันเปิดได้เลย ไม่ต้อง
ล้มไป
มันว่างเปล่าอะ
มันเจออาหารว่างสินะ
ไม่ต้องเพื่อน อาหารว่าง อร่อยมาก
มองอะไรมองอะไร
ทำไมโหดกันจัง
มองอะไรครับมองอะไรครับ
เอาแอลกอฮอล์ไปทำอะไรได้
ไปขายได้นะ
มันน่าจะ ใช่ ขายได้ คราฟของได้
อุ้ยผีเยอะมากเลยอ่ะหนีไปได้ปะ
ได้
ไปไหนต่อ
เหนื่อยเลยกู
อ่ากลับไปที่ตึกอะ เหนื่อยอะ
มันเล่นแบบนี้ได้ไหมคือคนที่สามอะ
ไม่ได้
เงิน ๆ ๆ
กดอะไรอะไหนวะอ๋อ
กดไอ กดไอ อะ
อันนี้
มันจะอยู่ขวามืออะ
อ๋อ
ข้างบนมีกล่องด้วยข้างบนมีกล่อง
เธอมีตังค์เท่าไหร่แล้วอะ
ห้าร้อย
เนี่ยเยอะจังวะรวยจัง
ข้างบนมีกล่องด้วยเอ้ยขึ้นไปไหนกล่องอยู่นี่กล่องอยู่ตรงนี้เว้ย
มา อืม เก็บหมดแล้ว ตรงนี้มีกล่องเพื่อนเนี่ย กล่องเบ้อเร่อเลย
กลับมาขึ้นไปก่อน
เธอ ๆ ตรงนี้มีกล่อง
ไหนอะ
นี่ๆ
อ๋อเพื่อน
ๆ ๆ
แล้วไปไงอะ
อยู่ตรงนั้น
โดดมา
<laughs>
<laughs> ต้องวิ่งแล้วโดดเธอ
ว้าว ว้าว ว้าวว้าว
เอากาแฟไปทำอะไรอ่ะ
ว้าว เอาไปขายได้ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องแดงใหญ่ว่ะ ต้องใช้ lockpick อ้าว ชิบหายละ
เจ๋ง อุ๊ย
เดี๋ยววะ
ไม่ทงไม่ทำแล้ว ภารกงภารกิจ เก็บของดีกว่า
<laughs>
เอาทุกคน กำลังขายอยู่ เกือบได้แล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง เอ้ย
เฮ้ย
กูเนี่ย skill
Loot Loot ด้วย Loot ด้วย
Skyrim
Loot ด้วย Loot ด้วย
เฮ้ย
นี่หยิบ Loot ไป
ประแจว่ะ
วิวิ
เลย
ประแจของม่วง
อ้ำ ได้ท่อน้ำว่ะ
เฮ้ย แม่สาวน้อยคนนั้นทำอะไรอ่ะ
แบบไม่
ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไร
ท่อเหล็ก
ไป
ไป กลับไปรายงาน
เพื่อน
ถังแดง
ทำ Quest ต่อสักหน่อยดีกว่า
หม้อหุงต้ม
เราจะได้มีของใหม่ใช้ มันโดดไม่ได้ด้วยแฮะ
มีปืนไหมอยากได้
ไป ทางนี้แหละ เออ เออ
เออ กลับไปรายงานผลก่อน
เฮียคนลิงวะ
ทำไมทุกคนแม่งโดดกันเหมือนเป็นเกม Assassin เลยวะ
<laughs> เอาจริงก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ มีนต้องปล่อยให้ใจไหลไป
เอาจริง ๆก็แค่ เดิน ใช่เดิน
แหละ
ๆ แล้วก็กด space bar ย้ำ ๆ เดี๋ยวมันก็ไปของมันเอง
เนี่ยทุกคนคือแบบอยากจะเล่นเกม Assassin เลยก่อนที่ซอมบี้จะมามันต้องเป็นสตันท์แมนแน่เลย
อุ๊ย ของฟรี ของฟรี อืม ใช้ได้
Thank you
นั่นไงต่อ
ขึ้นลิฟต์ปะ
เราต้องไปรายงานตัว ลิฟต์ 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 นี่ไง เธอ ๆ มานี่ ๆ
อืมเลยเลยเลย
กดอะไรวะเมื่อกี้
เออ
โอ้ย
อุ้ย
shortcut ว่ะ
อ้ายเง
น่า
ของเขาเหลือประแจประแจเลื่อนพันกว่าบาทไม่มีตังค์
ประแจเลื่อน พัน กว่าบาท ลูกซองสั้นคู่ อ๋อ มันคราฟของได้ด้วย
ประทัดใช่ปะ
มันใช้ยายังไงดีวะ
นี่กูเป็นคนไทยก็ต้องใส่ชุดไทยๆด้วย
มันเปลี่ยนชุดยังไงวะเพื่อน
มาตรงกูดิวะเพื่อนดูกู
เป็นด้วยเป็นด้วยเป็นด้วย
กูคือคนไทย
ชุดไทยตรงไหนวะนั่น
อยู่ไหนอะ
ไม่เหมือนเหรอ เสื้อกูไม่ได้ลายชุดไทยเหรอวะ
ไม่เหมือน
ลายธงชาติอะของกูไม่ลาย
เปลี่ยนไงอะ
อ๋อนี่ไงชุดเจอแล้ว
ธงชาติเหรอ
นี่อะชุด
มีชุดอะไรอีกนะ
เอฟหก อัปเกรด
กูว่าชุด วี เก้า นักบินอวกาศกูนี่สุดละ ชุดนี้แหละ นี่กูชุดนี้แหละโคตรแปลกโคตรและแตกต่าง ปล่อยทุกคน
เจ็ดประดิษฐ์
แม่งโคตรแบบว่านี่
เคน ฟังนะเบรเคนและทีม runner เนี่ยได้ไปที่จุด airdrop เมื่อคืนนี้ เขาอะได้สูญเสียทีมบางส่วนให้พวกเหล่า Biter และคนของเรดก็ได้ซุ่มโจมตีเขาอะทำให้เขาต้องแยกย้ายกันและขโมย airdrop ไปด้วย และตอนเนี้ยเบเคนก็ต้องการที่จะไป airdrop ครั้งต่อไปด้วยตัวของเขาเอง แต่เราอะปล่อยเขาไปไม่ได้ คุณอะจะต้องช่วยฉันด้วย ตกลงไหม เห็นกับพระเจ้าเถอะ นายไม่สามารถเดินตรงได้ด้วยซ้ำอะเราอยากให้นายมีชีวิตอยู่นะไอ้โง่ โอเค เราจะเข้าไปกันแล้วนะ ทำตัวมั่นใจล่ะ เบเคน รีน่า บางทีคุณก็อาจจะผ่านเข้ามาหาคุณได้นะ
เจดนี่เพื่อนของเธอเหรอ
ผมชื่อกาวเคนครับ ฟังนะเบเคน สิ่งสุดท้ายที่เราต้องการก็คือ อยากให้คุณออกไปที่นั่น แต่เราก็ต้องหาวิธีอื่นได้โดยที่ไม่มีอันตรายต่อคุณสิ ใช่ไหมเคน
ผมจะไปผมจะทำมันครับ
ใช่แล้วเคนจะไป เขาก็มีความสุขด้วย
พระเจ้าไม่ผิดหรอกเพื่อน แต่คุณเขียวเหมือนหญ้าคุณไม่สามารถไม่
เคนจะจัดการเอง เขาจะเริ่มต้นอย่างถูกต้อง และถูกของรีน่านะ คุณจะต้องอยู่ที่นี่เพื่อดูแล tower โน้มน้าวใจพวกเขาว่าโลกนี้ยังไม่จบสิ้น
นรกจริงๆบางทีพวกเราก็ต้องลองอีกครั้งก่อนที่พวกเราจะไปหาไลส์ใช่โอเคก็ได้
จับมือ
โชคดีเคน
ถุงมือสวยอะเนี่ย
ถุงมือดิถุงมือเขาเป็นนินจา
เจนขอเวลาแป๊บหนึ่งสิ
แน่นอนสิ มุ่งหน้าไปที่หม้อน้ำนะ ฉันจะติดต่อกลับไปเร็วๆนี้
ไม่เข้าใส่ใจเลยอะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโคตรดี อืม
โอ้ยเฮียขี้เกียจแปลแล้วสัตว์เลยไปละ
แล้วขึ้นไงอะชั้นบน
มาแล้ว นี่บันไดเพื่อนทางกู
เอาบันไดขึ้นได้ใช่ไหม
ได้มันขึ้นได้ชั้นหนึ่ง ทางนี้สินะไหนอะไรล็อก
แจ๋ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทำไงอะ
คุยกับไอ้เนี่ย
ถอยถอยดิถอยมึงถอยดิ
เวอร์เจ็คเวอร์เจ็ค
เออถอยดิ
เรามี
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ บาฮิกล็อกตัวเองไว้ในห้องอ่ะ
ติ้วเลย
พวกเราได้ยินเขากรีดร้องด้วยอ่ะ
บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนร่างแล้วก็ได้นะ
นายได้ยินไหมอ่ะ ฉันเปิดล็อกมันไม่ออกกันสินายจะลองทำดูบ้างไหม
มันไม่ได้มันล็อกอ่ะ คุณมี pick lock ไหม
แขนมันกากยังไงล่ะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
เอาว่ะเพื่อนกูเอาเรื่อง
อ้าว
เอ้าชิบหายแล้วเป็นกูเฉยเฮ้ย
<laughs>
เงะเงะเงะ
อ่ะเสร็จแล้ว ทำไมต้องเป็นกู
โอ้
ใครอะใครพูดอะใครว่ามี
อุ๊ย
ต้องมี ผู้มีพระคุณมา
Tell me what's wrong.
มันเป็นยังไงบ้าง
I can't move.
ฉันขยับตัวไม่ได้นะ
ฉันขยับไม่ได้เลย
My chest feels like it's going to explode.
เหมือนจะระเบิดอก
Are you turning?
กำลังจะกลายร่าง
No, no.
ไม่ฉันฉีด
I took antizin and the pain started.
ยาแอส ไปจากนั้นก็เริ่มปวด
The vial is on the floor.
ปวดอยู่นั่นน่ะมาฉีดยาไปแล้ว
ต้องอุ้มมันไปใช่ไหม เอาละถ้าเราจะให้ฉันแปลต่อแล้วก็ฉันขอตัดละ
He took his junk.
เร็วๆเร็วไหน
มาแล้วมาแล้ว คุณน่าจะลองดูนี่นะครับ
มาช่วยดูนี่ให้หน่อย
เฮ้ยโทรนัมเบอร์มันผิดนี่นะ ว่าแต่ไหนมึงบอกว่าจะไม่แปลต่อแล้วไง
เออจริงด้วยครับงั้นกูตัดละเฮ้ย อ้ออากาศตอนนี้เหมือนจะเป็นตอนเย็น ก็มีฝูงนกตรงนั้นนกอะไรวะนกกระเหว่า ไปไหน
นกกระเหว่า
ใครไปไหนอะ ขึ้นมาก่อนมีนป่ะ มีนขึ้นมาก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงตีผีอยู่
ได้เลยได้เลย
อุ๊ย Loot Loot อื้อฮือ
<laughs> แม่งเยี่ยมมาก
อร่อย
ขึ้นมาก่อนทุกคน ส่ง quest แป๊บรอนี่แป๊บนึง
เราส่งเควสก่อน
จึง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 
อยู่ไหนแล้ววะ
จริงๆมันกดบล็อกได้ปะเกมเนี้ย
เอออยู่ไหน
เหมือนไม่ได้เลยแฮะไม่เห็นมีปุ่มบล็อกเลย
เฮ้ยก็กด I แล้วกด up skill ได้นะกด I แล้วก็เลือกคำว่า skill
จีอัตตะ
skill เหรอไม่เห็นมีอันไหนที่เวลตันจนไอ้เวล
Crane here. Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man.
อ่าแปล ว่าของไม่พอ
The other likely suspect is this
ทำไมอยู่ดีผมคุยโทรศัพท์อะไรเนี่ย
warlord, basically.
มันเป็น quest เป็น
Local guy.
quest
Calls himself Rais. He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
มาเหมือนเราต้องไปเอายาจริงหรือเปล่าเนี่ย โน่นทุกคนเราต้องไปที่ airdrop นั้น airdrop เหลืองๆเออเออเอื้อชิบหายละ
โอ้โห
เจ็บชิบหายอย่าลงตามมาทุกคน
อา
อู้หู
วิ่งตามใครวะเนี่ย
แกกูอย่างผิวอ่ะกูเมื่อยละ เอ้าพี่สวัสดี โอ้เอ้ยล้มเลยล้มทำไม
เยี่ยสมุนสมุน
ตก
แล้วมัน ไม่มีวิ่งสไลด์เหรอหรือว่าเป็นทักษะต้องอัพ
ต้องอัพต้องอัพ
อาจ้ะ
ไอ้ในนี้มีตู้เย็นของกินทุกคนใครเลือดไม่เต็มกินได้
ตังๆ ๆ ๆ ตัง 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 อืม อร่อย ใช้ได้ มีอะไรอีกไหม?
อืม
กินขึ้นมากระจ้องเดียว
เฮ้ยเงินร้อยบาท
เงิน เงิน เงิน
เฮียทางตัน
Loot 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 Loot
โอ้โอ้โห
อืม
มาทำไมมาทำไม
จริง อารมณ์เอาแบบนี้ยังต้องใช้ตังค์
เก็บเงินเป็น เฮ้ยช่วยช่วยช่วย
แตก
นี่กูช่วย
เฮ้ยใครทุบ ใครทุบ
เฮ้ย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 
ทุบระเบิดอะไร
อุ้ยเหี้ย
นั่นไง
เกือบตาย
โอ้ไม่เฮ้ย
เฮ้ยผีวิ่งมาจากท่อผีกลางคืน
ตีมัน ตีมัน
ตายแล้วตายแล้ว
โด โด ดี โด ดี โด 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 ดี โด ดี โด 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 ดี โด
ยังเหนื่อยเลยกู หน้าดำชิบหาย โอ้ my god ไอ้เหี้ย อันตพาลป่วนซอมบี้ไอ้เหี้ย
ผีมันหลบได้ด้วยอ่ะ
ฉลาดจัด ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยกู
เหนื่อยจริง
มันผีไม่ลดลงเลยนะกูว่า
ไม่มีแบบเมลีกวาดหมู่บ้างเหรอ
มีนะแต่ต้องหาเก็บก่อน
โอ้ยผีวิ่ง
เละแม่งเลย
วิ่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ ผีบอก
มาเลยสี่คนกูก็พอแล้วสี่คนก็ซอมบี้ล้านตัว
เหี้ย ล้านตัวเลยเหรอเพื่อน เกินไปเปล่า
ไม่ต้องไปไหนกันแล้วเนี่ยตีซอมบี้ตรงนี้อย่างเดียวพอละ
โอ้โหใครโดนแท้อะ
เออใครวะ
ผมมองไม่ทันเลยเห็นคนโดนผีไซคอไปแล้ว
เฮ้ยผีเข้าข้าง
คนนั้นน่ะคนนั้นน่าจะติดเชื้อแล้ว
ไอ้คนละเกม
<laughs> เช้านี่
จังหวะนี้ไม่ได้พักกันเลยครับ
เช้า
อื้อฮือ
เออจริง
นี่ เพลินบอกเลย
ล้างโคตรจะไม่เหลือเลยสักตัว
ผีมาแล้วมาฝั่งกูแล้วโอ๊ย กัดกูทำไม
นี่เนี่ยส้นตีนส้นตีน
ม
อืม
นี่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 
ามา
โอ๊ยตายสัก
นี่นี่นี่
โอ๊ยโอ๊ย
ทีวะ
นี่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 ตาย
โอ๊ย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 
ตายยากตายเย็น
บอก
โอ๊ย เอ้ยกูโดนผีดูด
ยังไม่ตายเหรอเนี่ยยังไม่ตายเหรอ
เกิน
สะใจชิบหาย <laughs> ดูสะใจกันชิบหาย ขอโดของคืนบ้าง
ตายยังตายยัง
อื้อ
โห
ตายยังอืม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 
ฮือ <laughs>
เก็บรัวๆเลยกู
โคตรน่าสงสารเลย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โฮ น่าสงสารจัดเลย อ่วมตีน เฮ้ยใครโดน
โอ้
ใครโดนใครโดน
โอ้ยโอ้ย แจ๋ว
อะไรอะไรเอออะไรอะไร ตายตายตาย
ขอเก็บของกันนะของไม่เยอะชิบหาย
โอ้ไม่เหลือเลย ผีไม่เหลือเลยอะ
เนี่ยมันจะเป็นถุงให้เก็บเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรเยอะของกูอะ
บ้านน่ะ
ไม่ได้ถุงอะไร
น่าสงสารจัดเลย <chuckles> คนเยอะโดนรุมเตะเลยโอ้โห
โดนรุมกระทืบตาย
เข้าใจแล้วไอ้พวกโดนรุมกระทืบร้านเหล้าเขาตายกันยังไงเนี่ย
โดนกระทืบอย่างงี้นี่เอง
<laughs>
ตีหัวโอเคมันมีให้อัพอยู่เดียวก็ต้องอัพอ่ะ
ตะปูสอง ท่อเหล็กสอง
แล้วมันจะมืดหรือยังครับเนี่ยหรือว่ามันเป็น tutorial ก็เลยยังไม่มืดคอยกว่าเราจะทำ quest เสร็จ
เหมือนกำลังจะมืดนะ
ไม่ เหมือนกำลังจะมืด
อ้า
อยู่ไหนอ่ะ
กด กด คิว ช่วยหาของได้นะ
ยูเหรอครับ
กด คิว กดคิว
ยูผมมันกลายเป็นเหมือนเปิดเมนูอะครับ
อะ กดคิว
อ้าวกรรม
จ้ะ
เอาตัว Q เหรออ๋อ
เออ มันจะแบบเหมือนแบบ
ว่าแต่มันสอนผมซ่อมของอะกดอะไรวะลืมแล้ว
กดอาร์
อาค้างดูมันแบบเหี้ย
กด อาร์
อุ้ย ผีวิ่งเหรอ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 
เตะมันเตะมัน
หาจากไหน
อ้าวก้มพอดี มันก็ พอดีพอดีจริง
แล้ว อยู่ไหนกัน
อุ๊ย เอาด้วย ๆ ๆ ด้วย ๆ
ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายใช่ไหม ตายแล้วตายแล้ว
เออว่ะ
คือผีปั๊มเวล
ตายได้จริงว่ะ นี่เงินแปดบาทโคตรกาก
เย่ทักษะ
โอ้โห
ให้ค่าวิ่งมันจะได้แต้มตอนเราวิ่งหนีผี
แล้วมีนมด้วย นมอะไรวะ
มี safe house ยังไม่ได้เปิดด้วย
บ้านแดงคืออะไรวะ อ๋อโอเค
Safe house ยังไม่ได้เปิด เฮ้ย กล่องแดง
โอ้ อุ้ย Save the Survival
ยังไงผมเวลสองแล้ว
ช่วยตัวประกันปะ เฮ้ยไม่มีคนคนตรงนู้นเราต้องไปช่วยเขา
อืม ได้ โอ๊ย ของใครเนี่ย เปิดของแดงอะ
ทำอะไรทำอะไร
โอ้ผีวิ่ง ผีวิ่ง
อืม
everywhere
ช่วยแล้ว
อยู่ไหนกันน่ะเอา
อืม อยู่ไหนอะเพื่อน
เราต้องฆ่าผีตัวสีแดง
อยู่ไหนกัน
กระเป๋าเรามีมันเต็มไหมฮะเนี่ย
มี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 
อะไร
โอ้ ผีมันปีนป่ายกับเขาเป็นด้วยเหรอ
เป็น เป็น
ที่อยู่ดีผีก็กระโดดมา
คือ ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยเราชนะแล้วเราเอารับรางวัลจากไอ้คนนั้นก่อนเร็วรูปถ้วย